วันนี้ผมกลับมารับจ้างทำความสะอาดอีกครั้งในเกม House Flipper 2 ผมได้รับอีเมลจากคุณเอมม่าเบเกอร์
ฮัลโหลหวัดดี พอดีว่าหนูเนี่ยสิขายเฮียนน่ะ แล้วเฮียนมันหกคักหกแน่รวมถึงห้องใต้ดินพร้อมมันหกอีหลีก็เลยว่าสิว่าจ้างเจ้าแน่เด้ออ้ายจังได้หาพ่อของพ่อกองพัสดุหยังก็เก็บให้หนูแน่เดี๋ยวหนูสิกลับมาเอา จุ๊บจุ๊บ
เหมือนเดิมครับใครที่ติดตามผลงานของผมอยู่แล้วให้กำลังใจกันง่ายๆเพียงแค่กดไลค์สักครั้งก่อนรับชมส่วนใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกดูไปสักพักถึกใจตอนไหนค่อยกดไลค์ตอนนั้น lightkira channel
ชวบคาเฟ่ป้ายก็วางไว้ตรงนี้
เอ้ยขายได้ปะเฮ้ยซื้อได้เอามาเลยครับอิฐเราก็เอานี่สแกนที่ข้างนอกมีอะไรให้เราโด้บ้างตรงนี้มีแต่ขยะล้วนๆเลยโอ้โหไม่มีของขายเลยครับ
มึงลบไปอย่ามาขวางกูพิซซ่านั่นของกูเด้น่ะ
เฮ้ยเขาขอซาบิซ่าดิเขามาคักล่าสุดผมพากเสียงแมงวันทะเลาะกันแล้ว <laughs> เก็บขยะก่อนเลยนี่พิซซ่าของพวกแมงวันผมเก็บให้เบิดแล้วก็เดี๋ยวนะถังขยะตั้งไว้ตรงนี้จะได้เก็บขยะใส่ก่อนครับเคลียร์ที่มันเต็มถุงไปปึ๊บแล้วก็เก็บที่เหลือปาบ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 อืมตรงนี้มีเก้าอี้ขายได้เอามาเลยเอาให้หมดอย่างรวดเร็วแบบมืออาชีพฟับก็ให้น่าจะเรียบร้อยอืมทิ้งอ่ะเหลือนี่หนึ่งอันนี้ก็ทิ้งแล้วก็ขัดพื้นครับจึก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 ส่วนไอ้ถังขยะนี้เนี่ยวางไม่น่าละบ้านดีกว่าผมว่าเปิบต่อไปข้างหน้านี้อุ้ยเฮ้ยขายได้เอาให้หมดครับนี่เป็นเงินเป็นทองอ่ะมีไม้ม็อบมาแล้วทุกคนเอาไปใช้กำจัดรอยพวกนี้เปล่าอ๋อใบไม้เคลียร์ใบไม้ครับเอ้ยไม่ใช่ไม้ม็อบนี่มันเครื่องดูดฝุ่นดูดใบไม้มาเลยมามานี่เลยครับอ๋อมันก็เฮียถูกมองเนาะเป็นกระจุกอยู่กระไดมาดูดให้หมดทีนี้ก็ขัดครับถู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 ให้เงาวับเคลียร์ข้างหน้าปั๊บเรียบร้อยสะอาดอันนี้ขัดไหมต้องขัดไหมอันเนี้ยเฮ้ยต้องเคลียร์ออกด้วยนะเพราะว่าเขาจะขายต่อแล้วอย่าให้เหลือร่องรอยของคาเฟ่เคลียร์ครับเอาออกให้เบิดกระชิงเงาเหมือนใหม่นี่อันนี้ด้วยปาบงาบโอ้โหเงียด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 ปื๊บบานสุดท้ายโอ้โหอันนี้ใครมาทำเนี่ยมันแดงเลยขนาดนี้เนี่ยอืมได้เลยเดี๋ยวจัดการให้สำหรับใครที่ดูตอนกินข้าวนะครับก็ดูก่อนค่อยกินกินไปดูไปแซ่บๆมับ อันนี้ก็เปิดเข้าไปด้านในครับ ปึ้งโอ้โหสภาพ ก็เละเอาเรื่องอยู่นะนี่เราเริ่มจากการขายของก่อนครับนี่ไงเสร็จเราชั้นนี่เอาให้หมด เพราะคราวก่อนเนี่ยผมพลาดอุ๊ยตู้นี่ก็ขายได้เหรออ้าวชั้นไปหมดครับ เคลียร์ รูปภาพนี่มานี่เลยเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ต้นไม้เอาให้เบิร์ด นั่นชั้นวาง เฮ้ยอะไรเนี่ยโน้ตอะไรไม่รู้ ดับเบิลยู ซี ย่อมาจาก Welcome นั่นแล้วแม่งคักๆนี่วิทยุ เฮ้ยกระดานดำตรงนี้ก็เสร็จเรานาฬิกาชั้นวางชั้นวางกระเป๋านี่ว่าได้บ่ว่าได้เว้ยตรงนี้เป็นอะไร เป็นห้องน้ำถังขยะอันนี้ก็ได้ เครื่องดูดซ่วมไม่ใช่เครื่องที่ดูดซ่วมโอ้ยเครื่องยังไงล่ะอ้าวที่ใส่ทิชชู่ก็หายได้หมดเลย เฮ้ยลำโพงเครื่องเสียงในห้องน้ำว่ะขี้แบบสุนทรียะในดนตรี <laughs> ทำเป็นเล่นนะเทียนนี่ก็ขายได้นะเนี่ยเออต่อไปก็ทำความสะอาดเก็บขยะห้องนี้ครับ ทีละห้องไปเปิบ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 ขัดพื้นจึกจักจึกจักจึกจักถูครับถู ทำไมไม่มีไม้ม็อบสักทีเนี่ย มันปวดหลังได้นี่มันปวดแอวได้ดิก้มลงไปคัดกระไดเนี่ยเออ มับเป็นได ใหม่เหมือนใหม่ไหมอะไรวะอะไรคือใหม่เหมือนใหม่ เออตรงนี้โอ้นี่ไงยังมีตรงนี้อีกกระจึงหนึ่ง ป้าบอ๋อดังกริ้งแปลว่าสะอาด ในนี้ห้องน้ำไม่มีคราบเลอะครับ ต่อไปก็คือโซนหลังร้านโอ้โห เอาอีกแล้ว แม่งเอ้ยตู้เย็นรุ่นน้องหนิมเนี่ย <laughs> มีอะไรนี้ไหม โอเคไม่มีเราก็ขอเลยแล้วกันครับถาดนี่แหละชั้นถาดโอ้ย เดี๋ยวนะเครื่องอบได้หมดเลยเหรอเฮ้ย เอาเคาน์เตอร์ไปหมดเอาเสร็จดีครับเอาให้หมด ร่ำรวยเงินทองนั่นอย่าให้เหลือไว้เฟอร์นิเจอร์นี่ <laughs> พรมนี่ก็ด้วยเหรอตายแล้วยุพืชยังนี่ขี้กระต่ายหรือยังไงอ๋อไม่ใช่มันเรียกกาแฟนั่นมันขี้กระต่ายแม่ ปาบปาบขายให้เบิดครับนี่โทรศัพท์ ปาบเอามาเลย กองถาดอันนี้เป็นไซนี่อุ้ย ห้องงีบห้องนอน เตียงเสร็จเรานี่เอาให้เบิด อุ้ยขนมท่านได้แกะป่ะเนี่ยตายแล้วเอาไปกินต่อเบิดอายุไปเนาะนี่ตู้เสื้อผ้า เอามาให้เบิด เก็บให้หมด ห้องนี้ขยะน่าจะน้อยนะเนี่ยส่วนห้องนอนเนี่ยเยอะหน่อย เปิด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  อันนี้ด้วยไหมอันนี้ไม่ได้ตรงอันนี้เต็มเอาไว้หน้าบ้านก่อนครับปรับต่อไปก็คือดูดฝุ่น ดูดอะไรอ๋อพวกเมล็ด กาแฟมาเรียกเลยเมล็ด coffee ดูดเข้าไป ปืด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 ไอ้นี่มีป่ะนี่นี่ขนมขนมก็ดูดมา ปืดครับอ่าต่อไปก็ขัดครับผมทีนี้ปืด คาบน้ำเจอนองเดี๋ยวเคลียร์พื้นก่อนครับเข้าไปผนังกับฝ้า อ่าห้องนี้ด้วย เปิดเปิดเปิดโอ้รอยเปิดประตูนี่ต้องซ่อมไหมนี่ไหมเนี่ยบานประตูไหม น้ำหนักประตูมันไม่ balance เนี่ยมันเลยเป็นรอยที่พื้นเนี่ยต่อไปก็ ผนังครับนี่กระจึกกระชึกกระชึกกระชึก เฮ้ยนะ finish job บอยังมาส่งจังไหนล่ะห่วยให้เดี๋ยวแล้วอยู่ก็ได้ ต้องฟ้าวคัก อืมเรียบร้อยต่อไปก็เช็ดกระจกครับมีคนคอมเมนต์บอกว่าเกมนี้มันมีบ้านแบบว่าฆาตกรรมด้วยนะครับพี่ลุงว่างั้นอันนั้นผมก็เห็นมาเหมือนกันนะตอนก่อนที่ผมจะตัดสินใจซื้ออีกรอบเนี่ยผมก็ไปดูไปเจอช่องญี่ปุ่นมาครับเขาแบบเฮ้ย มันเกี่ยวกับบ้านมีการฆาตกรรมหรือหนังแบบว่าหนังผีแต่ก่อนนะครับที่เราเคยดูอ่ะ น่าสนใจมากซึ่งผมต้องเล่นไปเรื่อยๆกว่าจะถึงตรงนั้นต้องรอสักพักนะทุกคนใจเย็นๆนะ ดูแบบนี้ไปด้วยกันก่อนนะโอเคไหมอย่าเพิ่งเบื่อนะ จะเฝ้าเบื่อกันเด้อเอาลงให้สุดดีกว่าหนึ่งเร็วกว่าเยอะเลยปาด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 วับเงานี่ซิกแซกซิกแซกซิกแซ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 กนั่นสะอาดคือเก่าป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 าหมุนหมุนหมุนนี่เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์มันยากกว่าเดิมนิดหนึ่งทำอะไรยุ่งยากว่ะ <laughs> เรียบร้อยห้องนี้ด้วยมีของเดี๋ยวเขามาเก็บเอาทีหลังอันนี้ก็น่าจะใช่หรือเปล่าของที่วางตรงนี้เนี่ยกล่องพัสดุกระเป๋าคิดว่าน่าจะใช่ครับทั้งหมดเลยเดี๋ยวเรียงไว้ให้เขาดีๆก่อน อ่ะ เรียงไว้กระเป๋าเปิบ กล่องครับ วางบนนี้เลยอ่ะอันนี้เครื่องปั่นเมล็ดกาแฟหรือเปล่าเนี่ย ลงเหลือใช้ได้กลับใช้ที่บ้านได้นะต่อไป คือห้องนี้ปั๊บห้องน้ำมีอะไรไหม สแกน ไม่มีส่วนห้องนอนนี้ผนังครับยังเป็นคราบอยู่เช็ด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  ฝั่งนี้ ปืด มาบเขาให้ แล้วก็ออกหลังร้านตรงนี้ปั๊บ เพื่อที่จะไปห้องใต้ดิน นี่ครับ มาเลยห้องสุดท้ายก็โอ้โหสภาพ อะไรครับเนี่ยขายได้ไหมสแกนโอ้ ขายได้หมดทุกอย่างเสร็จเราปืบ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 ปาบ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 กันไกลก็เอานี่ ชั้นวางคุถังแล้วก็มีคราบครับเช็ดเลย พื้นที่มันเล็กเช็ดก่อน ปาบ แล้วก็ตรงนี้ด้วยเหรออ๋อ ขี้ตะไคร่ครับเขียวเลย นี่ที่พื้นอีกเอาผนังนี้ก่อน คราบดำอะไรก็ไม่รู้ มันยังสร้างไม่เสร็จเลยแล้วเนี่ย อ่ะเช็ดกระจกด้วยปืดปืดปืดเรียบร้อยบานที่สอง ปึ๊บเฮ้ยเฮ้อ กลัวเหงากลัวเหงากลัวเบื่อเล่นเสียงหน่อยนิดนึง อ่ะเรียบร้อยต่อไปห้องใต้โอ้โห นี่เป็นห้องขังใต้ดินชัดๆคุณนะมันคือเงินคือทองนะครับเนี่ยตายแล้วเสร็จเฮาเลยสู่แนวเลยครับเอาให้เบิร์ดครับในทีวงทีวีโอ้ชัดวางขอบคุณครับโอ้ยอันนี้เจ้าบอกขนกลับหรอกเนาะ เออเอาแต่ของในห้างเป็นบออ่านี่ก็เสร็จเฮาซะแล้วมา แล้วแต่ขยะอาเก็บปึ๊บเรียบร้อยต่อไปก็ขัดพื้นฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉัก เอา ให้มันเงาวับ วับวับ อืม พื้น พื้นน่าจะสะอาดละต่อไปก็ผนัง ไปผนังให้หมดเลยแต่ละด้านโอ้โหเดี๋ยวนะเพิ่งเห็นเพดานโอ้โห ความชื้นมันเยอะเหลือเกิน อ่ะผนังให้หมดก่อนอู้ตัวนี้เขียวเลย เออเอาเอาเอา ไปครับค่อยๆไปเดี๋ยวมันก็แล้วหรอก อ่ะถึงป้าวันนี้ อุ้ยสามดาวแล้วบ่สามดาวไวแท้ ท่านเรียบร้อยอยู่ ปืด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  อ่ะตรงนี้ ค่อยๆไป ป้าบป้าบ อืมเรียบร้อย อ่ะมันบอกว่าเหลืออีกคาบหนึ่งวะ เอ้านี่เหรอ ขัดไม่หมดเหรอโอ้โอเคสะอาดและดังกริ๊งต่อไปคือเอาขยะมาทิ้ง เปิดครับ ปรับขอให้ส่งงานค่าจ้าง สี่พันสี่ร้อยหกสิบสี่ จัดไป ได้เวลาถ่ายรูป before แล้วเราก็นี่ เหมือนใหม่กระจกใช้อะไรเออหรือปิดไฟเขาว่ะโทษทีพี่ค่าไฟบานแน่เลยนี่ลกๆมาบ เอี่ยมอ่อง เป็นไงต่อไปคือห้องครัว ตู้เย็นออกไปทุกอย่างออกไปออกไปทุกอย่างครับไม่เหลือแล้วเหลือแต่กระเบื้องกับหน้าต่าง <laughs> ห้องใต้ดินเหลือแต่ผนังครับพี่โล่งๆไปเลย ตกแต่งจะได้ง่ายครับเสร็จเรา save photo and continue เรียบร้อยสามดาวง่ายๆว้าวสุดยอดเลยขอบคุณมากๆนะเดี๋ยวหนูสิกลับไปเอาของนะจ๊ะจุ๊บๆผมก็แปลมั่วแล้วผมขี้เกียจแปลที่เขาคุยกันนะ <laughs> เรากลับมาที่รังหนูของเราอีกแล้วครับดูดิโอ้โหผมอยากขายนี้ทิ้งว่ะเห็นไหม ทั้งหมดนี่เลย <laughs> ไม่ไหวโอ้โหมีชั้นหนังสือมีอะไรเนี่ยแฟ้มมาอยู่อะไรที่เคาน์เตอร์ตรงนี้เนี่ยเอออ้าวชิบหายไปหมดแล้ว เออผมขายทิ้งไม่ให้หมดเลยดีไหมจบๆไปโล่งๆไปเลยบ้านหลังนี้แล้วผมก็ขายแล้วผมไปซื้อบ้านใหม่นี่ตู้เย็นเอาให้หมดเฮ้ยมีโน้ตด้วย สวัสดีตัวฉันในอนาคตอ้าวมีทักทายตัวเองด้วยเว้ยที่นี่ไม่มีใครทำความสะอาดเลยเพื่อนเออเอานี่มึงเมี่ยงกระดาษมึงด้วยเนี่ยเอาเดี๋ยวให้เบิร์ดเลยไม่ต้องเหลืออะไรทั้งนั้นอุ๊ยอุ๊ยหน้าต่างอ้าวไปเลยเรียบร้อยยุงเข้ามึงเอ้ยตื่นมาแม่งยุงหามแน่ๆเลยกู โอ้โหเสานี่ก็ขายได้เลยเนี่ย ชิบหายแล้วเอาเสาไป เออเอาขายเสาไปแล้วอ้าวตรงนี้เอาให้หมดนี่ เหลือแต่เคาน์เตอร์ไว้วางโน้ตบุ๊กตรงนี้แหละ <laughs> อ่ะเก้าอี้ก็ไปขายเลยแล้วกันอืมส่วนโน้ตบุ๊กย้ายมาตั้งตรงนี้ไงนี่เท่ๆวอลเปเปอร์ ขายเลยด้วยมันห้างแล้วเอานี่ลอกมานี่อ่ะไหนๆก็ออกแล้วออกให้หมดเลยแล้วกันหน้าต่างนี่เอานี่เออนี่อย่าเหลือไว้เถอะกระโจงไว้วิมีโน้ตอีกแล้วเหรอ อย่าลืมรดน้ำต้นไม้นำเด้อโอ้รดน้ำต้นไม้โอ้ยเดี๋ยวจังไปจ้า ประตูเนี่ยยามีถอดมันเปิดแล้วมันลำบากเดี๋ยวออกอุ๊ยคะอ่ะเดี๋ยว คานร่วงมาเหรอ ชิบหายอะไรร่วงเนี่ย <laughs> บันไดก็ขายได้เหรอแล้วกูจะขึ้นยังไงถ้ากูขายบันไดเนี่ย อะไรวะน่ะไม่ขายไม่ขายนี่ไม่ต้องซักผ้าซักทำไมนี่โน้ตไม่ต้องอ่านเอาให้หมดเออเอาประตูหน้าบ้านก็ไม่ต้องมีนี่เคลียร์ไหนดูซิบ้านเราสภาพเป็นยังไงวะ เฮ้ยบ้านมันใหญ่อยู่นะ ดูดิ อุ้ยมันจัดงานแต่งข้างบ้านได้ด้วยเนี่ย โอ้โหอุ๊ยอะไรเนี่ย อย่าเคี้ยคุณพ่อคุณแม่เห็ดโอ้ยเอาเอาเป็นเงินเขาก็เอานี่ถาดทรายนี่ไม่ต้องมีรถของเล่นไม่ต้องมีโลก มามาขอขายดอกอันนี้ขายไม่ได้เอาอันนี้ขายได้ก็ขายนี่เอาเห็ด <laughs> เอาท่อนท่อนไม้ขายได้ด้วยเหรอ จริงดิอุ้ยขายได้ โอ้โหไอ้ตู้นี่ล่ะเอาตู้หม้อแปลงไฟอะไรก็ขายออกให้หมดนี่เคลียร์ต้นไม้นี่ล่ะขายได้ด้วยเอา <laughs> นี่โอ้ล่มลื่นอะไรกันต้องกลางแจ้งอย่างนี้แหละนี่เอาให้หมด อย่าจงไว้มึงอย่าจงนี่ <laughs> โอ้ยเนี่ยกลเนี่ยขุดนี่เอาเบิร์ดอย่างนี่ป้ายพื้นที่ส่วนบุคคลห้ามบุกรุกนี่เอาออก เป็นส่วนรวมซะเราในอดีตบอกว่าอย่าลืมรดน้ำต้นไม้จะไปยากเอาแม่งต้นไม้ออกให้หมดไม่ต้องรด อย่าจงไว้ <laughs> แต่คนสงสัยครับลูกมันเสร็จภารกิจแล้วนี่นะทำไมรับภารกิจต่อไปมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยอ๋อ เดี๋ยวคลิปมันสั้น คลิปหนึ่งมันได้บ้านหลังเดียวเดี๋ยวมันหลายหลังไม่ได้มันไม่รู้จะเอาบ้านหลังไหนขึ้นปกไงมันลำบากใจเอาจริงนะประตูเนี่ยเอาไปอ่านี่ประตูเนี่ยเอาไปลงรถเนี่ยเออเอาแม่งเอาให้หมดอะถังขยะเนี่ยเอาตู้ <laughs> ชันไว้ เออเนี่ยประตูไปให้หมด หวังว่าอนาคตผมจะซื้อบ้านได้นะก็ผมขายทุกอย่างไปแล้วจริงๆตรงนี้ขายให้หมดครับนี่มานั่งโอ้โหเดี๋ยวอันนี้ได้เท่าไหร่พันแปด ขายเลยครับของแพงบับนี่ ขายทุกอย่างมีบ้านสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอบ้านหมาบ้านแมวบ้านอย่างเบิ้งตัวละปะเอ้าเดี๋ยวนะ แล้วมันเข้าทางไหนเนี่ยหมาแมวเนี่ยผมสงสัยว่ะ เออแล้วมันเข้าทางไหนเนี่ย เอา บ้านอย่างนี้คือมันมีปองเข่า อ๋อเข้าทางนี้เห็นบานพับไหมทุกคนบานพับไม่เปิดปิดไงหมาแมวมารู้จริงเหรอว่าต้องเข้าทางนี้เนี่ยซื้อใหม่ให้เอาไว้ขายทิ้งอืมไปให้หมดนี่ มันมีกฎทีเดียวขายทั้งหลังไหมทุกคน <laughs> แบบบึ๊บเดียวไปทั้งบ้านเลยหายหมดเลยเอาไหม <laughs> ปูเสือนอน <laughs> ดูดีไม่ก็ไปขอทาน simulator โอเคครับใน part นี้ก็ขอแต่จบเพียงก่อนแล้วกันนะครับผมหากใครถูกใจชอบใจเหมือนเดิมครับก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์และคอมเมนต์บอกกันด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัตสวัสดีนะฮะ